ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่22่ยีองของการหนีนรกถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่าเรียกเว่าแบบชาวบ้านชาวบ้านตอนยี่ตอนที่21ู่ดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน การเจริญพุทธานุตติกรรมฐานนิบรนดาแทนพุทธบริษัทที่ทำกันต้องข้าวเป็นนั่งสมาธิในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเป็นท่านชาวบ้านทางหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตำราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสจเจริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสินยอดมีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขารนุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกรรมบท10เป็นศีลานุสติกรรมฐานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นถ้าม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามากวิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นให้จิตเป็นสมาธิในพุทธานุสติกรรมฐานมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถาวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถวายท่านที่นั่นสำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากนนระแตเพียงว่าก่อนที่จะบริโภค ข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกนด้กลับน้ำพริกปลรราผักต้มอะไรก็ตามปลาย่างเท่าที่มีอยู่เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นร่วมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไปถวายข้างหน้าไปตั้งงหน้าถ้ามีทุกก็จุดทุกไม่มีทุกก็ไม่ตัองจุดกราบด้วยความเคารพ นั่งมองพระพุทธเจ้าตรูปด้วยความเคารพจำภาพของตนไว้ตั้งใจว่านโมสามจบกล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายวข้าวระกับและน้้ำแก่พระองค์แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงครับโปรดห้ข้าพระพเจ้าเข้าถึงวัตถุภัณฑ์นในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอคำวราการเข้าถึงพระ涅นประการถวายข่าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไ้ยก็ไม่ใช่มันเป็นความดีที่ค,ค,ค,ทค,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 ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพานถ,าถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน,น้านมันก็ได้กําลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกมรกมันก็จ่าสวรรค์ไปพรมจากพรมปณิพัน์ไม่มีอะไรหนักถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุตติกรรมฐานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วยพุทธานุติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า <c oughs> ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าก็พระพุทธรูปตัวน,นี่นนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรเขถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้นตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหาร จิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทำงานบ้างอดคิดไม่ได้ว่ากาหารอย่างนี้มีพวกนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถ้าถวายข้าพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธานุสติกมรมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปทรมานุสติกมรมฐานทำยังไงทรมานุสติกรรมฐานทำได้หลายแบบแบบต้นก็คือว่า ถาวายข้าวถาวายข้าวพระรูปเป็นพุทธ,ธานุสติกรรมฐานเวลากลางคืนหรือกลางวันในตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระเนี่ยบูชาพระคือสวดมนต์เราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธ,ธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐานตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพ นโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมคืนนวสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระราหันพระองค์นั้นเป็นกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธเจ้าสแสดงความเคารพด้วยความจริงใจต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้างถ้าวาดสดมนจริงๆไม่ได้ก็วาดต่อไปเสือกเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางฝนังกระฉามิ ในใจก็นึกว่าขาพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสนังกัจฉามิขาเพขาเ,ขาเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงสังขังสนังกัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึงถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังขานุสติด้วยพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามระการน,นี่เท่าหากว่าหรือเท่า ถ้าสวดอิติปิโสได้ก็สวดอิติปิโสต่ออิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรงถ้าสวดด้วยความเคารพชายชานึกในใจก็ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติโดยตรงวงความทางสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ดยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดีถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็่าลืมนึกในใจหรือว่าออกปากก็ได้ว่าพุทธังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึง สังขังทนังกระฉามิเข้าเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆ์เพราะนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เล็วก็ไม่น้อยถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เรวท่านมีแต่ก้าวหาความดีโกกอบโกยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์รือบูชาพระถือว่ามีความหม่นคงคือมีฌานในศีลานุติในในธรรมานุติกรรมฐานแล้วในเวลานี้มีแบบหนึ่งเขามีเทพปพธรรมเทพที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะจะเป็นระสูตรธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทพอันไหน ธรรมะส่วนไหนที่เราหามันแล้วเราชอบหรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่จะนอนอาไว้แล้วก็เปิดเทปฟังฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถอะหลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดี พาะฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิแตะน้อยแต่น้อยเมื่อจิตรวมตัวทั้งชายก็หลับในขณะที่หลับ,ลบกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่นท่านถือว่าทรงชานนั้นอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงชานในในใน,ในธรรมานุสติกมามฐานแน่นอนก็ปฏิบัติไม่ยากสำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติเป็นสางในสังขานุสติ สังขานุสตินี้ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนัก <c oughs> เราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทำให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์ต่การห่วงนี่ต้องเสียทรัพย์สินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก <c oughs> แต่หากว่ามีพระมาบิณฑบาตถึงบ้านท่าน ถ้าท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนักบางคนนะมีเวลาน้อยเช้าต้องรีบไปทำงานรอพระมาปฏิบาติไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมติว่าท่านมีเวลาจะใส่บาตรท่านก็ตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเช้า <c oughs> อาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สำคัญ มีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้จะใส่มากองนั้นน้อยองค์ก็ใช้ได้ <c oughs> เป็นอันว่าเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ไอ้จิตนี่มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง <c oughs> แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ถ้าแม่บ้านหร้อพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบิฑบาตก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็จะอดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกลางวันหรือตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้นี่ เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไร,รนี้เป็นต้นจิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงค์ว่าเราต้องใส่บาตรในประสงค์อย่างนี้เป็นสังขานุสติแน่นอนแล้วก็เป็นจาคานุสติกรรมาฐานเป็นฐานการบริจาคด้วยได้นอานิสงสามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทัน ธุระมันมากไปตอนเช้าถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็พาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชากางคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามาเดี๋ยวข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกําลัง ถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกลอยและวันละหนึ่งถ้วยชาก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่แยวใส่เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิราทยโยองนุพ่ปานไปด้วยหนึ่งจบหรือว่าคาถามหาราบที่พิงแจกไปก็ได้จะดีมาก คาถามาลาบทั้งหมดรวมคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถังเวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมนต์ไม่ต้องสวดมากนะักก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่วาคาถาบทนั้นนึกถึงพระประเจพระุทธเจ้าด้วยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลา เวลาที่ตักข้าวมาอย่าใส่ในถังก็วาดที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวันก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี้เราจะถ,าว,ถวายถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอนและก็เป็นจาคานสติคิดจะให้เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง <c oughs> สี่อย่างที่การมีมีลาบมีผล ถ้าบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่าไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบากข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงไปถวายพระแต่การใส่ข้าลำบากใช้เงินเถอะก็ได้ไมนกันก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าประตาหารหรือค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถกท <c oughs> ่านจะใช้เป็นค่าประตาหารก็ได้ <c oughs> ถายารักษาโรคก็ได้ค่าพ่อผลท่านาสบายถ้าไม่มีจะใช้ท่นก็ซื้อได้ทําการก่อสร้างก็ได้ไปบํารุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านแเราเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไรก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่ามากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่ยอย่าให้ลำบากตนเอง ใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้นเอากันเราแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจํานวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตัก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได,ได้หรือวันละสะลิงก็ได้วันละสองสลึงวันละบ่ายก็ได้เท่าไรก็ได้ ยำนวนที่ใส่นี่ไม่จํากัดเราใส่ไว้เฉพาะเฉพาะที่เราเราจะไม่เดืดร้อนและก็เราตั้งใจถวายเป็นเป็นสมบัติของประสงค์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขารนุสติสิสนุสติด้วยเป็นจาคานุสติด้วยเป็นทางการบริจาคด้วยได้สามอย่าง แล้วต่อไปเทศตตังก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือกก็ไม่สะดวกท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหั่เราะยาอกันนะ <c oughs> เรื่องข้าวทึอว่าไม่มีเลยนะไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาตมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่ประบาทสมเด็จเจ้หัวให้ตั้งขึ้นเมาาาื่อพศ .2521 เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระ ที่หมู่บ้านหลายหลายหมู่ร่วมกันไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วตั้งสองสามเดือนก็มีต้องคุณกินคุยป่ามีหัวเผือกัคมันเอาข้าวไปแจกคนถังดีใจเกอบตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนท่บายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอ้ํำตาไหลดีใจนึกไม่ถึง ถึงก็ออกปากบอกว่าผมเนี่ยสองเดือนนะครับไม่เห็นไม่ข้าวเลยอย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มีท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริงอย่างนั้นจนจริงๆในการกระทําแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นธุรกันดานก็ดีแจกเสือ้อผ้านักเรียนในถิ่นธุรกันดานก็ดีช่วยการศดิาอุปกรณ์การศึกษายก็ดี ในการสงเคราะห์คนจนกด็ดีทำมาแล้ั้ปีทศ2ส2งัก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับบอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้างต้องขอประธานอภัยโทษท่านดีเขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็นแลินนังสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกปีแต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์ มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอกต้องมองดูผีจึงเห็นก็รวมความว่าท่านประเภทนี้เป็นโลกประสาทเสียสัญญาวิบูดจิตเป็นบ้า <c oughs> เขาทำแล้วก็ยังมองไม่เห็นยักเตือนมาบางทีบางคนเขียนมาติดติกันเดือนในฉบับบ้างมันยหญความตามท้ายเสด็จญาติมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่ออย่างนี้เขาเรียกหนังสือผีผี ล้วผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมาหยาบคายแล้วก็เลวทามมากนี่้าพูดเรื่องธรรมะนะมาว่ากันนี้จะสะดุดใจจะได้จากันไว้ถ้าจะทำอะไรก็ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก,ก่อนเพราะว่ากันว่าคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่จะกินยังไม่มีเลย ถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างทำยังไงเพราะพระสงฆ์ต้องมีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาเทพุทธบริษัทก็ทำกันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักปลีกปลูกพริกสักต้นหนึ่งแล้วมาเขือวสักต้นหนึ่งหรือฟักแฟงแต่น้ำเต้าอะไรก็ได้ที่มักินได้ ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตามว่าต้นหรือสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นหรือสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช่เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ให้ท่านไปทำอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ไทุกวัน ต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องลดน้ําเราต้องพรวนดินแล้วต้องใส่ปุ๋ยเน้นที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุ๋ยอย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาอะไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกเพื่อถวายพระเห็นทุกวันก็น,นึกว่าเราปลูก่ถวายพระอย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมทาน รวมความสังขานุติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาเทนพุทธบริษัทถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำหรือต้องคิดถึงใจจงึงสบายอย่างนี้เถี่ยมีชานในในในสังขานุติกรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในอนุสติถ้าว่าท่านทําเป,ไป็นประจําชาตินี้ลงนรกไม่ได้ถ้าถามตอจะถามบอกว่าก็ทําบาปไว้เยอะทําไมจะลงนรกไม่ได้ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิฏฐิประบุตรท่านคนนี้ท่านทําบาปยิ่งกว่าเรามากวันดีไม่ละวันพระไม่เวน้น ไม่เคยยกมือไหว้ใครไม่แต่พระและไม่ยอมฟังเทศไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทําบุญนิพพานทั้งปวงแต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าให้มาช่วยเหลือหน่อยเดียวเท่านั้นตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวงเด็นสถิตวโลกได้ฟังเทศ์จากพระพุทธเจ้าจบเดียวนสมัยที่เป็นเทวดาได้ประสูติดาบัน คนนี้ท่านลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงอเวจีไปเลยแล้วก็นรกุกขุมท่านเป็นหมดประวัติมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อกลัความว่าทำอย่างนี้ได้ทุกคนท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอนตายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้เพราะยังไม่ครบเอาทุกชาติต้องทรงศีลและกัรมบทสิบให้บริสุทธิ์ แต่กำลังใจพอแค่สินห้าก็เอาแค่สินห้าถ้าครอบกำหนดสิบได้ก็ครอบเลยอาตมาคิดว่าครอบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอนก็ถ้าตอบว่าถ้าหากว่ามันมีมันครอบมันปฏิบัติในสินไม่ถนัดไม่มีพระจะสมาทานสินไม่รู้จะขอสินจากพระที่ไหนบ้านอยู่ไกล ความจริงเรื่องศีลนิบร n าเท่านพุทธบริษัทไม่ต้องอาศัยพระเลยก็พระของท่านมีอยู่แล้วที่บานคือพระพุทธรูปและในใจของท่านก็นมีพระและทั้งสามองค์คือพระพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ที่ทนึกถึงอยู่ทุกวันนั่นแน่นอนที่สดุดพระที่มีลมให้ใจเขาออกต่ไม่แน่บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรตก็ได้ ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์นรกก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตติฉัยก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นคนก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาหรือพรมก็ได้บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอาเดียเจ้ามันไม่แน่นักเอาให้แน่นอนจริงๆก็คือพระในใจของท่านใจของท่าน เวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุทธรูปที่บ้านของท่านศินไม่มีแค่ศินจริงๆไม่มีแค่สมาทานสินอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ไประพฤติผิดในกรรมเราจะไม่พูดหุสาวาทไม่พูดคํำหยาบไม่พูดยโย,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 โยสงสงย่งเสริมก็แตกเล่ากัน ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ไม่ดื่มสุราลดเมีรัรไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดมาเป็นสมบัติเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคลอื่นเราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนและปฏิบัติตามพระรมาำคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในสินห้าเดกกำบนดสิบเอาวงแคบๆเท่านี้ก่อน เพียงเท่านี้แล้วท่านทําได้จริงสินมีก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนื่อว่าการถึงคนที่มีความจําเป็นต้องทำบาปก็มีญาติโยมพทบบริษัทมากท่านที่มาเจริญกรรมฐานที่วัดทําได้ดีด้วยสามารถได้ทิพกุญญาณ ไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรมโลกได้ไปเที่ยนิพพานได้แ้านิพพานเขาว่าไปเที่ยวไม่ได้ไป่องคนนั้นคนใดยังหนาแน่นโดยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นิพพานนิพพานเวลาที่จะไปต้องอารมใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเท่าประสดาวันจึงเข้าเขตนิพพานได้เอาจะพบะเวลาที่เขาทำกันก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่ เวลาไหนมันสกปรกมันก็มองไม่เห็นเวลาไหนแล้วขาดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัดสําหรับบรรดาแต่บริษัทที่จเจริญกรรมฐานก็เหมือนกัน,กน,กนเวลาไหนจิตสะอาดที่สดุดเวลานั้นไปถึงเขตนิพพานได้กลับลงมามาันสกปรกใหม่นั่นเรื่องธรรมดาของจิตเวลาจะไปใช้เวลาเล็กน้อยนิดนิดครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่นิพพานนั้นไปได้ไม่เป็นไร ก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายถ้าคนตั้งใจจะทําความดีตัดสัญญาณทรรสาม,มรายการแต่มันตัดไม่ออกอาชีพจําเป็นยิ่งถึงเช่นทํานาทําไร่เป็นต้นต้องใช้ยาฆ่ามาแมลงบางคนก็มีความจน,มนบังคับต้องฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหาเลี้ยงชีพยอย่างนี้ก็ยังสมาทานศีลได้ เวลาใดที่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นก็ทําไปตามประกอบอาชีพมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตาหนิใครเวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทําใจสบายลืมอารมณ์นั้นเสียและปฏิบัติทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดคิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเด็ดขาดแล้วก็ลืมบาปท,ที่ทํามาแล้วถ้าจะให้ดีที่สุด เวลาบูชาพระนั่สสดมนเสร็จตอนนั้นเราทิศสุขสนให้กบรบดาสัตว์ทั้งหลายที่ข้ามาแล้วว่าขอให้เธอจงมาโมทนารับผลกุศลเช่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอเธอทั้งหลายจงอาโหสิกรรมให้แก่เราตั้งตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าวรรน,นินนรพนธ์เท,ท,ท่านี้ะบรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทําทุกวันกําลังใจจะเบา และอย่าลืมเมื่อเวลาใส่ข้าวหรือใส่ตตังหรือจ่ายของอยังจะปลูกต้นไม้หรืปลูกมะเขือพริกถวายพระสงฆ์เวลารดน้ําสดวิรัตโยและวก็ถามมหาลาบโดยทำอย่างนี้เป็นปกติไม่ชาแรงกายหาผักข้าปลาค่าสัตว์จะไม่มีกับท่านเพราะอะไรพระทรัพย์สิ่งของท่านมันมากพออยู่พอที่จะเว้นไม่ต้องทาอย่างนั้น สามารถจะประกอบอาชีพทรงตัวไแบบสบ,บายๆอารบันดาแทนพุทธบริษัททหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อยการปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้แต่มาขอยืนยันกับบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าทําประจําทุกวันท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วอาราบันดาสาวกขององค์สมเด็จพระปฏิบแก้วรีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลา แต่เวลามันหมดเชแล้วนี่บรรดาแาทพธิธบริษัทก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ูลผลจงมีแด่บรรดา่ทนพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี